จับตาความปัง พระนางคู่ขวัญหวนร่วมงานกัน รียูเนียนครั้งที่ 4 เดินหน้ารับงานรัวๆ แม้ก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะสละโสดในเร็วๆนี้กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องสำหรับนางเอกหน้าเด็ก จางนารา โดยล่าสุดมีรายงานว่า จางนาราอาจจะมีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องใหม่ Family ซึ่งทำงานเบื้องต้น ซึ่งอาจจะได้ประกบคู่พระเอกคู่ขวัญ จางฮยอก ที่ตอนนี้กำลังพิจารณารับบทนำเรื่องดังกล่าว ข่าวระบุว่าจางฮยอกพิจารณาอย่างมีแนวโน้มที่ดี ส่วนจางนารารับแล้ว ถ้าทุกอย่างลงตัวจะเป็นรียูเนียนพระนางครั้งที่ 4 เลยสำหรับคู่นี้ สำหรับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่คือ Bike Girl Zigzag ปี 2002 Fated to Love You ปี 2014 Oak Farewell ละครสั้นปี 2014